สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม starseed asnia trigger กันนะก็แน่นอนนะว่าวันนี้นะครับมีตัวละครเข้ามาใหม่นะครับก็คือน้อง Amy นะเป็น ตัวละครสีฟ้าด้วยนะครับสาวแก้วเรานั่นเองนะ นะครับนี่เลย น่ารักครับ ก็วันนี้เรามาเปิดกาชากันนะครับก็ ขั้นตาม แอล อาร์ นะครับผม มาแล้วเรามา ลุยกันนะครับว่า วันนี้เราจะโดนกัน สักเท่าไหร่นะครับสำหรับตู้น้องเนาะ มานะครับ ก็เริ่มมาเลยเนาะ ปึ๊บ เฮ้ย มาเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าสีฟ้าก็ต้องลุ้นว่า จะใช่หรือเปล่านะ หวังว่าน้องจะมา ตัวแรก เปิด มาถึงก็หลุดนะครับตัวแรกเลย สีแดงนะครับใครแอนนาแอนนาหรือเปล่าน้องแอนหรือเปล่า
点火チャージ完了。これで終わりだよ。
ใช่ด้วยนะครับ โอ้นึกว่าจะมาเลยนะ ฮึบโอเคนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่หลุดแน่นอนนะเพราะว่ามันหลุดไปแล้วไงเออ
ご指示ください。
ก็อยู่ สังกัดลิมิตเนาะ
ご指示く
ลิเมอริสใช่ไหม ผมชอบอ่านแล้วลิมิต นี่นะครับสีฟ้า ลิเมอริส มาแล้วนะครับตัวแรกนะ
待たせたね。
นี่
エイミースペシャル。
โคตรน่ารักแล้วก็โคตรเท่นะครับ
パンパカパーン。秋岡の青い桜チーム。
ไปกันต่อนะครับ เฮ้ยอืม เฟกเอามาเฮ้ยเฟกครับ ยังไง
何かあり
ใช่ไหม
オーロラ。
เฮ้ยสี สีแดงอีกแล้ว อันนี้ไอ้นี่ป่ะยูเรเซียเหรอหรือว่า ใคร
アロマのデータを見よう。
อ๋อไม่ใช่นะ
ぜひこの香りをお楽しみください。こんにちは。
แม่ อันนี้เอ้ยเฟกเหรอเฟกแล้ว ใช่แล้วล่ะ ไม่น่าจะหลุดแล้วนะครับ <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับ ตัวที่สอง
待たせたね。エイミースペシャル。
เรียบร้อยนะครับ ไปกันต่อ แล้วแล้วยัง วันนี้ก็จะทองมานะ เฮ้ยเฟกแล้ว ดูเลยดีกว่า สีฟ้าหรือเปล่า สีแดงอีกแล้ว เฮ้ย สีแดงแล้ว ตัวเดิมเลยป่ะ อ่าผมตะคลิปเลยเนาะ อ่าไม่ใช่นะครับ เป็น เอ่อ ไอ ดี นะครับ อันนี้ตรงเรทแล้วนะครับ ตัวที่สามนะ ปึ๊บ มา ทองไหม อ่ะนะครับ จังหวะแบบนี้ก็คือมัน หลุด ส่วนมากมันจะหลุดไปเนาะหลุดไปสองสามครั้งแล้วใช่ไหมที่เป็นสีแดงนะครับ ครั้งนี้ไหนดูซิหลุดไหม เฮ้ย ลิมิตลิมิตลิมาลิต ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่ามันมีหลายตัวนะเออ โอเคนะครับตัวที่สี่
エイミースペシャル。
อ่ารอบนี้รอบนี้ไอ้นี่เนาะไม่ไม่หลุดนะครับ และโอ้โหนึกว่าทองนะช้าๆแบบนี้ เฟกไหม รอบนี้ไม่เฟกนะครับ
ご指示ください。
เฮ้ยเนี่ยทองอี แล้วถ้าสองตัวติดนะสองตัวติดเลยเปล่า
命令と
มันมีโอกาสนะที่เราจะได้ฟ้า สองตัวติด และลิมิตเออลิมิตแล้ว อย่าหลุดนะ <laughs> ผมใจสั่นตลอดเลยเพราะว่าสังกัดนี้มันมีหลายตัว นะครับ ตัวที่ห้านะครับ
何かあり。
อ่ะดูอีกทีแล้ว เฮ้ยแสง แสงมา โอเคนะครับถ้าแสงมาก็โอเคนะครับ
これぞ真理そのもの。
เพราะว่าก็ยังไม่ได้ แอล อาร์ เลย
アルセーズのエラディカです。
ตัวนี้นะครับลาดิก้านะ
崇高たる真理。
อ่ะห้าตัวแล้วนะครับตอนนี้ แล้วหืม เฟกไหม ไม่เฟกนะครับ
何かありましたらお呼びください。
มา ต่อครับ เฟกไม่เฟกอีกแล้วนะครับ
お元
อันนี้ลุ้นเนาะตอนนี้ สามสิบแล้วนะ อันนี้อันนี้น่าจะตรงนะเพราะว่า
ウィングスレイリアルシールド
มันเป็นแสงไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมต่อจากน้อง
ショ次のターン。
น่าจะใช่นะ ไม่น่าหลุด เออ นะครับ ตัวที่หกเนาะ โอเคนะครับ
命令とあら。
เฮ้ย เฟกไหม ไม่เฟกอีกแล้วนะครับ
ピン。
ทอง เอาล่ะนะครับ
何ご指示く。
เราจะได้สองตัวเลยหรือเปล่านะครับ แล้ว โอ้โหหลุดไปหนึ่ง ตัวนี้ตรงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ที่เจ็ดแล้วใช่ไหมเออนะครับ โอเคนะครับ ตัวที่เจ็ดมาแล้วนะ ปึ๊บ เฟกไหม ไม่เฟกนะครับ เงียบอยู่ มา อันนี้ลุ้นนะครับว่าจะออกตรงหรือว่าจะหลุดไปตัวอื่นอีกนะครับ มาลุยกัน รอบนี้แหละตัวที่แปดของเรา
スティン。何かありました。
เฮ้ย โอ้โหหลุด สติงเหรอ น่าจะเฟจ้าปะ อ้าวไม่ใช่เนาะ ทาเรียบนะครับ น่าจะประมาณ น่าจะเปิดทั้งสิบเก้า ร้อยเก้าสิบแล้วนะเนี่ย
何次のターゲット。
ยังไม่มานะ ตัวที่แปดรอบนี้แหละนะครับ มา ชึบ สองร้อยสิบนะครับ <laughs> สองร้อยสิบหมุนนะฮะ แปดตัวละคร แอล อาร์ ได้แล้วนะตอนนี้
待たせたね。エイミースペシャル。
มาแล้วนะครับสำหรับตัวที่
秋岡の青い。
สิบเอ้ย ตัวตัวที่แปดของเรานะครับ แอล อาร์ ได้แล้วนะตอนนี้นะ อืม เดี๋ยวดูเพจก่อนนะครับว่า ตอนนี้เหลือประมาณไหนนะครับ โอ้ปึ๊บแหลกไปก่อนนะ อืม เหลือห้าหมื่นนะครับ แอล อาร์ ได้แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวสกัดกันหน่อยนะ ของดี ฮิฮิได้เลือกมาด้วยนะ โอเคนะครับ ได้ของดีมา อ่ะนะครับก็ เดี๋ยวเรามาทำการขึ้นนะครับ ตัวละครกันก่อนเนาะ แอล อาร์ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ที่เหลือก็ให้เป็นโชคชะตานะครับ ที่เราน้องออกตู้นะครับ สุ่มตัวทั่วไปก็ได้นะ มานะครับ ขึ้นกัน ก็จะมีตัวแอนนาเนาะ น้องแอนนะ เออ ผมชอบเรียกแอนนาเฉยเลย ที่ได้มาจากระหว่างทางนั่นเองนะ เก็บงบไว้เปิดตัวอื่นบ้างนะครับ ตอนนี้ <laughs> เอาละนะครับ ทาเรียบก็ แอล อาร์ หนึ่ง
ありがとう。
เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับสำหรับ ธนูแสงเรานะอืม
ありがとう。
หลุดมาเฉยนะครับ แต่ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไป แต่ผมว่า skin ผมเห็น skin แล้วน่าจะ skin skin เป็น แอล อาร์ ห้า ผมว่าสวยกว่า แอล อาร์ นะ เพราะว่า แอล อาร์ เฉยๆเนี่ยมันมันสีน้ำเงินใช่ไหม ชึบ เอาละ เดี๋ยวเราไปรับของจากกิจกรรมเลื่อนขั้นด้วยนะ แล้วก็ มีในเรื่องของการกิจกรรมสุ่มปลั๊กอินด้วยนะเอออันนี้ แอล อาร์ แล้วเรียบร้อยนะครับ เย้สาวแก้วเรา ถึงฝั่งฝั่งแล้วนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะก็จะไป รับ มีแพ็คเด้งด้วยนะคือ อุ้ยเด้งสองอันเลย นี่กิจกรรมเลื่อนระดับเนาะ ตรงเนี้ยอยากให้มีนี่อ่ะแบบอยากให้มีแบบรับทั้งหมดนะจะได้ทีเดียว <laughs> อันนี้ต้องกดทีละอันนะ อันนี้ก็ แจกนะครับในส่วนของ ปลั๊กอินให้ด้วยนะครับ อ่ะนะครับผม เรียบร้อยเนาะ ภารกิจ แอล อาร์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอื่นนะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับในเรื่องของ skin นะ
みんなにラインシュタイン様の加護を。よし、勝利。
ปึ๊บ นี่นะครับ อันนี้เป็น skin แอล อาร์ นะครับสำหรับใครที่เปิด แอล อาร์ เนาะ มันจะเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ แอล อาร์ ห้า โอ้ย แอล อาร์ ห้า สีมันเป็นสีพรีชปะ ชมพูชมพูนะเออ ผมว่ามันดูสวยดีนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ใครชอบแบบสาย dark ก็ สีนี้นะ แต่ แอล อาร์ ห้า เนี่ยมันจะนี่เนาะ มันจะได้ในเรื่องของ ออร่าด้วย ก็เลยแบบดูเท่นะครับ อืม แล้วก็ ปลั๊กอินนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลั๊กอินใส่มาเรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆสำหรับคลิปเปิดกาชานะครับ น้อง Amy เนาะก็โดนไปสอง สองร้อยสิบ สองร้อยสิบหมุนนะครับ แอล อาร์ เนาะก็สำหรับใครที่กำลังจะเปิดก็ขอให้ดวงดีนะครับ ได้ไวๆเนาะก็ ขออย่าให้ได้ขออย่าโดนเยอะแล้วกันนะครับ ไว้เปิดตู้ตู้ใหม่ๆด้วย แล้วก็ใครที่กำลังรอพวกตัวละครแสงมืดเนี่ยก็น่าจะเตรียมตัวเก็บกันได้แล้วนะครับ คิดว่าตู้ธรรมดาน่าจะมาอีกสักตู้สองตู้นะน่าจะเป็น ดาบมืดนะครับ น้องดาบมืดมานะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับเปิดกาชานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ